คณะพระธุดงค์เพื่อสันติภาพโลกก็ใช้วิธีการเดินเผยแผ่พระศาสนาตามรอยบาทพระศาสดา ซึ่ง พระพุทธองค์นั้นได้ทรงใช้วิธีการเดินเผยแผ่ตั้งแต่สมัยที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสรู้ก็ ออกเดินเผยแผ่ไปยังป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แม้กระทั่งในวันที่จะปรินิพพานพระพุทธองค์ก็ยังเดินเผยแผ่อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราก็ได้นำเอาแบบอย่างที่ดีของพระพุทธองค์ที่ได้ทรงทำไว้เนี่ย ในการที่จะเดินเผยแผ่พระศาสนา และในขณะเดียวกันการที่พระองค์ได้ทรงสอนให้พวกเรามีเมตตาไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ เป็นเรื่องที่เราจะนำไปมอบให้แก่พี่น้องประชาชนชาวโลกทุกๆประเทศ ในการที่จะมอบความรักความปรารถนาดี เพื่อที่จะให้โลกของเรานั้นเกิดสันติภาพ ให้สังคมในทุกๆประเทศนั้นเกิดสันติสุข ทุกคนอยู่ร่วมกันด้วยความ ไม่มีสงครามไม่มีความรุนแรงต่อกัน เราก็ใช้วิธีการเดินเผยแผ่นี้ตั้งเมื่อสามปีที่แล้ว โดยออกเดินจากประเทศไทยไปประเทศลาว และสุดทะเลที่ประเทศเวียดนาม แล้วก็บินข้ามทะเล ไปเริ่มจาก รัฐแคลิฟอร์เนียที่เมืองซานตาโมนิกา เดินข้ามร็อกกี้เมาน์เทน เดินข้ามทะเลทรายจนกระทั่งไปสุดทะเลอีกครั้งที่นิวยอร์ก แล้วเราก็กลับมาที่ประเทศไทย แล้วก็เดินมาทางทิศตะวันตก ก็ไปจากประเทศไทยไปประเทศพม่า ประเทศอินเดีย ปากีสถาน แล้วก็มาจนถึงประเทศอิหร่าน ในปีหน้านะครับ ก็เราจะเริ่มต้นเดินจากอิหร่านนะครับ เพื่อที่จะ มาทางตุรกี แล้วก็ผ่านประเทศบัลแกเรีย โครเอเชีย สโลวีเนีย แล้วก็เข้าประเทศอิตาลีจนกระทั่ง ไปที่กรุงวาติกันเพื่อที่จะพูดคุยเรื่องสันติภาพกับพระสันตะปาปา หลังจากนั้นก็จะเดินรณรงค์สันติภาพต่อไปยังถึงกรุงปารีสและไปสุดทะเลอีกครั้งที่เมืองเบรส ก็อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยและพี่น้องชาวยุโรปทุกๆประเทศให้มาร่วมกันสร้างกิจกรรมให้สันติภาพปรากฏแก่โลกของเรานะครับ ก็ขอเชิญชวน